ดีๆผมผมยิ่งเงือดเลยคลิปนี้ฟังดีๆนะครับคลิปนี้ คุณพรชัยนะครับคุณพรชัย นะครับมาเกาหลีได้สี่เดือนน่ะคุณพรชัย เมียเพิ่นซื้อตุกนะครับเมียเพิ่นซื้อตุกนะ ให้นำหาแล้วมาเกาหลีได้สี่เดือนนะนะครับผม เมียกู้เงินนะครับเมียกู้เงินมาให้แสนหนึ่งมาเกาหลีเนี่ยมาได้สี่เดือน หนี้บ่ทันได้ใส่พ่อบาทอยู่คุณพรชัย เป็นจังไดเดี๋ยวนี้เขาลืมแล้วบ่เซิงแล้วบ่ฮี่ไหนคุณพรชัยฮือเจ้าเป็นจังได นะครับสี่เดือนจังไดจะมาเกาหลีนั่นเป็นจังไดเป็นจังไดกับว่าคำว่าสี่เดือนเป็นจังไดนะครับเจ้าคือ ถิ่มเมียถิ่มลูกถิ่มเต้าอีหยังหนี้สินบ่ทันใส่เลยคุณพรชัยนะครับ เมียเพิ่นว่านะครับฟังดีๆเด้อ เมียเพิ่นว่าเฮ็ดโรงงานอะไหล่รถยนต์ว่าซั่น เฮ็ดโรงงานอะไหล่รถยนต์อยู่ภาคกลางนะครับ นะครับคุณพรชัยเมียเพิ่นว่าหูแต่อยู่ภาคกลางเด้อจักอยู่หม่องใดบ่ฮู้นะครับเฮ็ดโรงงานอะไหล่รถยนต์ว่าซั่น นะคุณพรชัย เมียซื้อตุกนะนะครับผมเอาจังไหนแบบใดเมียเพิ่นว่านะครับมาเกาหลีได้สี่เดือนลูกสองคนนี่สิเอาจังไหนบล็อกแล้วบล็อกเฟซล็อกไลน์แล้วคุณคุณพรชัยบล็อกเมียเรียบร้อยแล้วมาเกาหลีสี่เดือนเป็นจังไหนสี่แล้วบ่เซิงแล้วบ่สีท่าใดสีท่าตีลังกาหรือสีท่าเฮลิคอปเตอร์แล้วบ่คุณพรชัยแบบใดเดี๋ยวนี้เจ้าก็อือหือคุณพรชัยเอ้ยเจ้าก็ใส่หนี้ใส่สินให้เขาเนี่ยเขากู้เงินมาให้เจ้าแสนหนึ่งนั่น นะครับคุณพรชัยคุณพรชัย เอาจังไดนะครับลูกสองคนนี่เจ้าคืออือหือเจ้าคือ เฮ้ยจักสิบอกได้ซั่วได้ใจเถอะคุณพรชัยเป็นยังไงนี่เจ้าคือ อ้ายไงผมว่านะเดี๋ยวนี้มันผมเป็นมันสิเป็นผมอยากผมด่าเนี่ยมันสิคักได้คุณพรชัยเอาไดครับติดต่อเมียอยู่เด้อนะครับ คันเจ้าบ่ทันได้ใส่หนี้บ่ทันได้ติดต่อเมียผมสิออกคลิปเรื่อยๆคุณพรชัย ออกคลิปจนกว่าเจ้าสิไปติดต่อเมียจนกว่าเจ้าสิไปใส่หนี้ใส่สินเขาแสนหนึ่งนะ สี่ละบ่เดี๋ยวนี้เซิงละบ่ฮื้อไหนแบบใดนะครับบดบอกเมียอะไรไปคุยไปหาใส่หนี้เขาคันสิป้าสิเลิกสิทิมลูกทิมเต้านั่น นะครับผมฝากพี่น้องปองป้ายคือเก่านะครับในเกาหลีคือเก่าแช่ไปฮอดคุณพรชัยนะครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ คลิปนี้ฟังดีๆฟังดีๆนะครับคลิปนี้ฟังดีๆนะครับ คุณจำเริญนะครับคุณจำเริญจำเริญจำเริญ นามสกุลเอี่ยมเด้อแต่ว่าทั้งหลังบ่บอกหน่อยบอกบอกซื้อว่านามสกุลเอี่ยมขึ้นน้ำหนา คุณจำเริญเอี่ยมนะครับทั้งหลังไปไปตีเอานะครับเพราะว่าเจ้าโตเขาน่าสิรู้นะครับฟังดีๆนะครับคุณจำเริญเอี่ยมนะครับ มาเกาหลีได้หนึ่งปีนะครับ หนี้แสนหนึ่งคือบ่ท่านเบิดคุณจำเริญเมียเพิ่นว่าหนี้แสนหนึ่งบ่ท่านได้เบิดอยู่ เหลืออยู่หกหมื่นหนี้แสนหนึ่งน่ะ เขาลืมแล้วว่าสันมาเกาหลีได้ปีหนึ่ง นะครับเขาลืมเรียบร้อยแล้วคุณจำเริญนะครับผม ลูกสามคนที่ต้องรับผิดชอบเหมือนกันเสียวจังไหนคุณจำเริญ คุณจำเริญเอี่ยม นะครับนามสกุลเอี่ยมเนี่ยทั้งหลังไปทั้งหลังไปไปเติมเอานะครับเพราะว่าเจ้าโตนาสิฮูนะครับอยู่ในเกาหลีนี่ นะครับเหตุงานอาราไบนะครับโอ้ยนอเหตุงานอาราไบมือละ สามพัน บุญ ซ้ำเงินแสนหนึ่งนี่ยังคือใส่หนีคือสิเหลือหกหมื่นคุณจำเริญ เมียผมนะบล็อกเราเขาลืบเรียบร้อยแล้ว นะครับเขาลืบเรียบร้อยแล้วบล็อกเฟซบล็อกไลน์เรียบร้อยแล้วมาเกาหลีได้ปีหนึ่งเมียเพิ่นว่า กู้เงินมาให้เอ่อมาเกาหลีเนี่ยแสนหนึ่งใส่หนี้ได้สี่หมื่นเหลืออยู่หกหมื่นใส่ไปท่านเบิดตอนนี้บล็อกแล้วเพิ่นว่าคุณจำเริญเอี่ยม นะครับผมเดานาสิ เขาลืบเรียบร้อยแล้วนาสิได้แล้วนาสิได้สีได้เซิงแล้ว สีท่าได้บ่ฮู้แต่อาสีสีท่าตีลังกาท่าเฮลิคอปเตอร์นั่นแหละท่าฮิตเขาอยู่เกาหลีนี่นะครับอาจสิได้อาจสิได้เฮ็ดอาราไบอาจสิได้คนอาราไบน้ำกันนั่นล่ะ นะครับอาจสิได้อาราไบน้ำกันนี่ล่ะแต่ผมเงินว่ามาเกาหลีปีหนึ่งหนีแสนหนึ่งคือบ่เบิดเฮ็ดงานมื้อละ สามพัน พุ่น สิบมื้อก็ สามหมื่น แล้วเฮ็ดงานเดือนแปดแสนพุ่น นะครับหนีแสนเดียวมันยังคือบ่เบิดคือบ่ใส่เบิดคุณจำเริญ นะครับคุณจำเริญเอี่ยมนะครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องบางป้ายในเกาหลีนะครับท่านฮู้จักคุณจำเริญเอี่ยมนะครับให้ไปติดต่อเมียให้ไปใส่หนี้เขาลูกอีกอีหยังอีกโอ้ยเป็นตาอูกลางน้ำแท้เดี๋ยวนี้ เป็นจะไดเดี๋ยวนี้เป็นจะไดเดี๋ยวนี้คือลืบคือติดดีแท้เจ้าเป็นจังไดเดี๋ยวนี้ สะบัดลืบให้ออกให้ได้สะบัดลืบออกให้ได้คุณจำเริญ สันสะบัดลืบลืบออกได้นี่เจ้าสิสำบาย นะครับผมคันเจ้าสะบัดออกบ่ได้เจ้าก็ไปใส่หนี้เขาซะก่อนหนี้หกหมื่น กับลูกเต้าเจ้าก็ส่งเงินให้เขานะครับเจ้าสิเลิกสิล่าอีหยังกับเมียนั่นก็ไปคุยกันกับเขาบ่แม่นไปบล็อกเฟซบล็อกไลน์อีหยังเขาคุณจำเริญเห็นงานอาราไบอยู่ภาคใต้นั่น นะครับผมคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องปองป้ายกดไลค์กดแชร์ไปฮอดคุณจำเริญเอี่ยมนะครับ สวัสดีครับผม